โยมพี่
โอเคนะครับ อันนี้คือเอ่อความรู้เกี่ยวกับภาษาที่ต้องใช้กับพระใช่ไหมครับ โอเค
ค่ะ
พี่เราเปิดแนะนำมาให้ด้วยครับ
อย่างอย่างถ้า ถ้าสมมุติว่าเราจะสวัสดีพระ เราจะไม่บอกว่าสวัสดีค่ะท่าน เราก็จะบอกใช้คำว่านมัสการค่ะท่าน อ่า เวลาที่จะคุยกับพระสรรพนาม หรือคุยกับเณรสรรพนามที่ใช้แทนตัวเอง จะใช้คำว่าโยมนะคะ เอ่อ ถ้าเราสมมติว่าอย่าง อ่ะ ชื่อเต๋า โยม โยมเต๋า หรือจะพูดโยมเฉยๆ ท่านก็เข้าใจอ่าใช่ไหมคะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้น อ่า สมมุติว่าเราบอกว่าวันนี้เราจะไปสอนพระ อันนี้เราจะไม่พูด กลายเป็นว่า
ถวายกัน
อ่ะ เราต้องบอกเราไปถวายการสอน อ่า ของทุกอย่างเนี่ยก็จะใช้คำว่าถวาย แล้วผู้หญิง อันนี้ อันนี้ทราบใช่ไหมคะ ผู้หญิงเนี่ย บางที เอ่อ การถวายหรือการหยิบการจับเนี่ย ส่วนมากให้ผู้ชายเข้าดีกว่า
อืม
เพราะว่าผู้หญิงไปถูกต้อง ถูกเนื้อต้องตัวพระไม่ได้ ท่านจะอาบัติ
อืม
ทันที
อาบัติแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
อาบัติเป็น เป็นข้อบัญญัติ
ศีล
ห้ามโดนผู้หญิงไงคะ
ข้อบัญญัติของ
นะ
พระพุทธเจ้าว่าถ้าผู้หญิงเนี่ยไปถูกเนื้อต้องตัวพระ ก็คือ
ต้องสึกทันที
พระเขาจะไม่ถูกเนื้อต้องตัวผู้หญิงจริงๆเป็น
อืมฮึ
จริงๆน่าจะพระพุทธเจ้าสอนไว้ไม่ให้ เพื่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ต้องมีการสัมผัสกัน จะได้ไม่มีการที่แบบว่า
อ่า
กิเลสเกิดกิเลส
ใช่
อ๋อ
เกิดอะไร
ใช่
อ๋อ ถึงว่าเวลาถวายของคือต้องวางบนบนผ้า
ใช่ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยผู้ชายเนี่ย
ค่ะ
อย่างผู้ชายจะถวายของใช่ไหมคะ สามารถถวายที่มือได้เลย อ่า แต่ถ้าเป็นผู้หญิง พระท่านจะต้องมีผ้าเขาเรียกว่าผ้ารับประเคน
เอ้ยเกิดอะไรขึ้น
ฮะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ทำไมมันเหมือนมันดับดับวะ
แล้วมัน
อ่าตก
ไม่ไม่ชะลออย่าอย่าเพิ่งเล่าเรื่องเด็ด
อ่า พระก็จะเขาเรียกว่ารับประเคน อ่า อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ เอ่อ ในส่วนอื่นๆ อย่างทุกวันเนี่ยของ ของศาสนาพุทธเนี่ย จริงๆ พระท่านก็จะทำวัดเช้า ทำวัดเย็น ทำวัดหมายถึงสวดมนต์เช้า สวดมนต์เย็นนะคะ การสวดมนต์เช้าหรือสวดมนต์เย็นแล้ว จริงๆก็คืออุบายที่เป็นกุศลก็เสมือนถ้าถ้าเทียบกับ เอ่อ ทางคริสต์ก็คือคริสต์เนี่ยคือร้องเพลง การร้องเพลงเนี่ยคือการทำให้จิตรวมเป็นหนึ่งไม่วอกแวก การสวดมนต์ก็เหมือนกับการ control ให้จิตเนี่ยไม่ ไม่ ไม่วอกแวก ค่ะ
อื
ค่ะ
ม
โอเคจบ
สุดยอดครับ